สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ประเด็นหนึ่งในสังคม ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องข้าวราคาถูก ซึ่งข้าวที่ชาวนาปลูกออกมาแล้วเนี่ย แล้วเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยขายข้าวเปลือกเนี่ยได้แค่กิโลละ5 บาทกว่าๆซึ่งมันไม่ คุ้มทุน มันมีแต่เจ๊ากับขาดทุน นะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องว่า ให้ทางราชการให้นักการเมืองเข้ามาช่วย ซึ่งมันเป็นการเรียกร้องที่ เหมือนเราพูดไปในอากาศเนี่ย มันไม่มีใครได้ยิน นะครับผม ซึ่งชาวนาเนี่ยต้องรับความจริงนะครับ ว่าการปลูกสินค้าการปลูก พืชออกมาแล้วเนี่ยได้ผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยแล้วรอให้คนอื่นช่วยเหลือเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก และหลายคนก็บอกว่า อยากให้รัฐบาลคนเก่าๆ เข้ามาช่วยเหลือถ้าเขาเข้ามาบริหารราคาข้าวคงไม่ใช่อย่างนี้ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับผมเราต้องรับสภาพรับความจริง นะครับผมแล้วเราหาวิธีแก้ไขด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงวิธีคิด นะครับผมปลูกข้าวให้มันน้อยลง แล้วเลือกพืชอย่างอื่นมาปลูก นะครับผม เพราะว่าปัญหาเรื่อง ผลผลิตตกต่ำเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้ว ว่าพืชเศรษฐกิจที่มีนายทุนเป็นผู้กุมชะตากรรมอยู่เนี่ย ยังไงมันก็แพงไม่ได้ เพราะว่านายทุนก็ไม่ยอมขาดทุน ความรับผิดชอบทั้งหมดเรื่องทุนเรื่องกำไรเนี่ยให้มาตกอยู่ที่คนผลิต นี่คือลักษณะ ของ พืชเศรษฐกิจของไทย ตอนนี้มีปัญหาเรื่องข้าวเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย มันก็จะเริ่มตัดอ้อยกันอีกแล้ว มันก็จะมีปัญหาเรื่องราคาอ้อยราคาถูก ปัญหาพวกนี้มันก็จะ วนเวียนซ้ำซากอยู่เป็นประจำทั้งปีเนี่ยหน้าผลไม้ก็มีปัญหาเรื่องลำไยถูกมังคุดถูก สับปะรดถูก เพราะนั้น ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาซ้ำซากเราย้อนหลังไปดูเนี่ย ชาวนาก็รู้อยู่แล้วคนปลูกผักปลูกผลไม้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพืชชนิดไหนเนี่ย ที่มันปลูกแล้ว ราคามันดีปีหนึ่ง ราคาต่ำไปอีก3 ปี มันวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างเงี้ย เพราะนั้นเราน่าจะเอาบทเรียนพวกนี้ มาใช้แล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปลูกข้าวให้มันน้อยลงปลูกแค่พอกินนั่นแหละ แล้วก็ไปปลูกพืชอย่างอื่นเพิ่ม พืชที่มันไม่มีคนปลูกในท้องตลาด บางคนบอกว่าถ้าปลูกพืชชนิดอื่นเนี่ยมันเสี่ยง ผมจำได้ว่ามีอยู่ยุคหนึ่ง ที่ประเทศไทยเนี่ยคนปลูกข้าวเนี่ยมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ไปกัดกินต้นข้าว แล้วตอนนั้นคนไทยยังไม่นิยมกินหอยเชอรี่กัน แล้วยังไงฮะตอนนี้เป็นยังไงหอยเชอรี่เนี่ย ไม่มีให้จับกินแล้ว นะมีคนบริโภคเพิ่มขึ้นจนกระทั่งต้องมาทำฟาร์มเลี้ยงหอยเชอรี่กัน เพราะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันทำได้หมดนะครับผม กุ้งฝอยเนี่ยเมื่อก่อนมีหากินตามธรรมชาติได้ สบายมากสมัยนี้เป็นยังไงฮะ ต้องมาทำฟาร์มเลี้ยงกุ้งฝอยกันแล้ว ทำฟาร์มเลี้ยงแมงดานากันแล้วทำฟาร์มเลี้ยงหนูนากัน เพราะฉะนั้นตราบใดที่มนุษย์ยังกินอยู่เนี่ยอาหารทุกชนิดมนุษย์ก็จะกินอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นสินค้าของนายทุนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปผลิตแข่งกับนายทุน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นายทุนทำหมดเลย นายทุนเป็นผู้กุมชะตากรรมราคาเป็นผู้กุมปัจจัยในการผลิตไม่ว่าจะเป็นอาหาร ปุ๋ยยาฆ่าแมลง เราพึ่งนายทุนโดยตลอดเลยนายทุนก็สบายเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเลี้ยงวัว ไม่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว เพราะว่าวัวเนี่ย นายทุนยังไม่ได้ทำเรายังนำเข้าเนื้อวัวจากต่างประเทศอยู่ เลี้ยงปลานิลปลาดุก ก็นายทุนก็ เลี้ยงอยู่ ถ้าเราเลี้ยงปลาหมอ มันก็ยัง นายทุนยังไม่ได้เลี้ยงก็เลือกเลี้ยงอย่างที่เขาไม่ได้ทำ นะครับผมเพราะฉะนั้นการปลูกข้าวก็เหมือนกันเราก็เลือก ไปปลูกอย่างอื่นอ้อยมันเขาปลูกกันอยู่แล้วยางพาราเขาปลูกกันอยู่แล้วเราไม่ต้องไปขยายพื้นที่ เงาะมีปลูกอยู่แล้วที่ภาคตะวันออกเราไปอยู่เชียงรายเชียงใหม่เราก็จะไปปลูกเงาะทำไมให้มันซ้ำกับภูมิภาคอื่นๆเพราะว่าการคมนาคมมันขนส่งตอนนี้มันสะดวกสบายมันรวดเร็ว เพราะนั้นไม่ว่าพืชผักเราอยู่ที่ไหน เงาะอยู่ภาคตะวันออกเนี่ย มันก็สามารถส่งไปเชียงรายได้ เงาะจากสุราษฎร์มันก็สามารถส่งมาถึงกรุงเทพส่งมาถึงเชียงใหม่ได้ เพราะนั้น เราเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเลือกปลูกพืชที่คนเขาไม่ค่อยปลูกกัน ปลูกพืชที่คนเขาปลูกน้อย ปลูกพืชที่นายทุน ยังไม่ได้ ไปทำธุรกิจชนิดนั้นอยู่ นะครับ แล้วไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกแค่ขายเองได้ ตามตลาดนัดตามตลาดใกล้บ้าน ไม่ต้องปลูกเป็นสิบสิบไร่เหมือนเราปลูกข้าว เรามี ที่ดิน20ไร่แล้วก็ปลูกข้าว20ไร่ เรารอแต่ข้าวอย่างเดียว พอข้าวราคาถูก เราก็ไปไม่เป็นเลยชีวิต ปีนี้ก็ต้องยอมขาดทุนถ้าราคามันถูก แต่ถ้าเราปลูกพืชอย่างอื่นบ้างในพื้นที่ของเรา มันก็ยังลดความเสี่ยงได้ ถามว่าปลูกพืชอะไรดีก็ผม พูดไปแล้วในหลายคลิปในวิธีการเพาะปลูกของผมเนี่ย มันมีหลายตัวมาก ก็ลองไปเลือกกันดู ไปลองค้นหาในพื้นที่เราดู ว่าเราควรจะปลูกอะไร ข้าวต้องลงทุนทุกปี หมดฤดู ก็ต้องลงทุนใหม่ เมล็ดพันธุ์ ยาฆ่าแมลง การเตรียมดิน มันต้องทำใหม่แต่ถ้าเราปลูกไม้ยืนต้น หรือไม่รู้จะคิดอะไรดีก็ปลูกป่าไปเลย เราไปทำอาชีพอื่นปลูกป่าทิ้งแล้วไปทำอาชีพอื่นก็ยังจะดีกว่าที่จะไปปลูกข้าวอีก ก็อยากจะให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผม คิดใหม่ทำใหม่นะครับผม อย่าไปพึ่งนักการเมืองไม่ต้องไปโวยวายนักการเมืองไม่ต้องโวยวายหน่วยรัฐว่ามันจะช่วยหรือไม่ช่วยเพราะว่า เขาไม่ช่วยนะครับผมต้องเข้าใจนะครับผมเขาไม่ช่วยไอ้ที่ช่วยเนี่ย มันก็แค่เศษที่เขาเอามาช่วยเศษเนื้อที่เขาโยนให้เรากิน เศษกระดูกที่เขาโยนให้เรากิน เพราะนั้น การใช้ชีวิตที่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเนี่ย มันต้องทำให้ตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ อย่าไปพึ่งคนอื่น อย่าไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ เพราะว่า ถึงเวลาเขาไม่ช่วยเนี่ยเราก็ ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่โวยวาย ก็ ฝากพี่น้อง ชาวนานะครับผม ปลูกข้าวให้มันน้อยลงนะครับผม จะเลี้ยงสัตว์จะปลูกพืชชนิดอื่นเนี่ยลองหาลองเรียนรู้กันดู มันไม่ยากนะครับผมการเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันไม่ยาก เพียงแต่ว่า เรามีใจเรามีความตั้งใจที่จะทำที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมด โลกมันสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเราตั้งใจ นะครับผมชีวิตเราต้องเปลี่ยน ถ้าเรา คิดที่จะเปลี่ยน อย่าย่ำอยู่กับที่นะครับผมอย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องหลังๆเรื่องในอดีตที่ผ่านมาข้าวราคาเกวียนละ 15,000 เนี่ยอย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับผมเรื่องแบบนั้นมันก็ไม่มีการเมืองมันไม่ได้เปลี่ยนได้ ใน วันสองวันในปีสองปี มันใช้เวลานะครับผม กว่าจะมียุคนั้นเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันไม่ได้วันสองวันแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจ ถ้าเรารู้ นะครับผม เริ่มการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบช่วยกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ